สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนทำมีดแม่ฮ่องสอนครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ ผาบองนะครับ มา บ้านเพื่อนนะครับ มาดู มีดนะครับมีด แล้วก็ ดาบซามูไรอะไรอีกหลายหลายอย่างครับ คือแกเป็นคนสะสมมีดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เพื่อนเรามี อะไรบ้างนะครับ โอ้ยปลาสวยเนาะ อันนี้ปลาอะไรครับ มังกรเหรอ อ๋อนี่ปลามังกรเหรอใช่นะ โอ้แคมจ้าหนอ ปลามังกร วันนี้นะครับบ้านเพื่อนผมครับโอ้ย โอ้เจอแล้วครับมีด ดาบซามูไรครับสวยๆเลย เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ
Well, that idea is not going to work.
เอา
อ้าวสวัสดีครับ
เอามาแล้วครับเพื่อนเพื่อนผมครับชื่อแพนนะครับ
This is a
ที่จริงชื่อพงศกรนะครับนี่ดูของสะสมนะครับ
ของสะสมแล้วครับ
อือหือ โอ้โหสวยงามมากเลยครับดูดาบซามูไรครับ
All right, the MacGyver King.
โอเคครับเราก็มาดูเอ่อมีดเล่มแรกกันก่อนก็ได้ครับอ่า อ๋อ อ่าเล่มเล่มข้างบนเออครับผมเล่มนั้นก็ได้ครับ นี่เราก็มาดูความ สวยงามของดาบซามูไรเพื่อนนะครับนี่ยะ ปัดโท <laughs> โอ้คมขนาดครับ โอ้โหเงาวับเลยครับ ไอ้ยะ อือหือ เอ๊ะเหล็กนี่ทำมาจากเหล็กอะไรนี่ครับ
เหล็กที่สิบครับ
อ๋อที่สิบโอ้ที่สิบนี่ คมแข็งนะครับโอ้ ฟันตะปูนี่ยังขาดใช่ไหมครับ
ขาดครับ
โอ้ ถ้าอุกแบบใต้ก็ฟันไม่น่าก็ยังพูดเลยครับโอ้ย
ครับเดี๋ยวดูเล่มสองต่อนะครับ
สวยงามมากครับอันนี้เล่มแรกนะครับ อันนี้อันนี้เล่ม
เหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์ครับ
อ๋ออันนี้เล่มที่สองนะครับ เหล็กหนึ่งศูนย์
ครับผมหนึ่งร่องเลือด
โอ้มีร่องเลือดด้วยเหรอครับ
หนึ่งร่องเลือดครับผม
โอ้
ฮาร์มอนเทียม
มีร่องเลือดด้วยครับ
ลายฮาร์มอนครับ จากมูมิชิกิแท้
แป๊บหนึ่งนะครับโอ้โหไม่อยากเข้าใกล้เลยครับกลัวนิ้ว
นี่คือฮาร์มอนเทียมครับ
โอ้คาร์บอนเทียม
หักมุมอิชิกิแท้
อะไรนะครับซิมิสกิ
หักมุมหักมุมแท้
โอ้ย ผมไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เรื่องดาบซามูไรนะครับเพื่อนผมนี่ สุดยอดเลยครับโอ้
เดี๋ยวให้ดูเล่มแรกครับว่าฮาร์มอนแท้เป็นยังไงครับ
นะครับ
เล่มที่สาม เหล็กหนึ่งศูนย์เก้าห้า
อืม
ตอนนี้มันจะเยิ้มน้ำมันนิดนึง
อ๋อ
เคลือบน้ำมันไว้ครับ
อันนี้เคลือบน้ำมันไว้เลยครับ
หนึ่งร่องเลือด
เอาหนึ่งร่องเลือด
ฮาร์มอนเทียม
แซลมอนเทียม น้ำมันนี่เอาน้ำมันอะไรเคลือบไว้นี่ครับ
น้ำมันโซจิ
ซูจิ โอ้โห ชื่อก็ผมก็ไม่รู้จักแล้วครับ <laughs> ซูจิ
อันนี้มีด
อ๋อ
ถ้าเป็นภาษามีดไตครับผม เหล็กเก่าครับดูความเป็นสนิมครับผม
อ๋อครับ
ขนาดเคลือบน้ำมันแล้วมันมันไว้แล้วครับ
อือหือ อันนี้ยาวกี่นิ้วเนี่ยครับ
ยาวไม่ได้วัดครับผม
อ๋อแล้ว
เกือบพอๆกับมีดซามูไร
โอ้โห
มีดซามูไรนี้ยาวร้อยสามเซน
ร้อยสามเซนนะครับ
จากด้าม จากท้ายมาหาหัวร้อยสามเซน
อืม
หนาเจ็ดมิล
เหล็กนี่ก็จะทำมาจากเหล็กอะไรนะครับดาบดาบนี่ครับ
ดาบนี้เหล็กแหนบ
อืม
เป็นดาบเก่าครับผม
เอาอันนี้ดูเล่มแรกก่อนนะครับฮาร์มอน
กี้ฮาร์มอนเทียมครับอันนี้คือฮาร์มอนแท้ลายแตกต่างกันนะครับผม
โอ้ แป๊บนึงนะครับ
ฮาร์มอนแท้ลายฮาร์มอนจะอยู่ข้างในดาบเลย เรียกว่าฮาร์มอนฮาร์มอนคือการชุบแข็ง
อ๋อ อืม
เดี๋ยวเราจะลองไปตัดกระดาษดูนะครับ
นะครับผม
เดี๋ยวตัดภาพไปที่กระดาษเลยครับ
ครับตอนนี้เราก็จะมาลอง เอ่อ ตัดกระดาษดูนะครับ
นี่กระดาษนะครับผมกระดาษ เดี๋ยวนะครับกระดาษมันอ่อนนิดนึง
ครับ โอ้โห คมครับ โอ้โห ความคมครับดูความคม อุ้ยสวยงามมากครับคมก็คมครับขนาดไม่ได้ยังไม่ได้รับนะครับ ครับถ้า เอ่อ ชอบแนวญี่ปุ่นนี่นะครับส่วนมากเขาจะสะสมดาบซามูไรแล้วก็ นี่นะครับ จะ ชอบเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยนะครับหน้าบ้าน นี่นะครับปลาคาร์ฟ สวยๆครับไอ้บ่อบ่อบ่อนี้เพื่อน เพื่อนทำเองเลยครับโอ้ยสวยสวยงามมากครับ บรรยากาศคล้ายๆแนวญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้ผาบ่องนะครับ <laughs>
มุมจิบชาติเนี่ย
เออ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นมุมอะไรนี่ครับ
มุมจิบชาติ
อ๋อมุมนี้เพื่อนบอกว่าอันนี้มุมมุมจิบชานะครับ
มาใช่ไหม
เอาดอกต้อม
ไปเลย
แล้ววันนี้ก็ มาหาเพื่อนก็ มาดู มีดนะครับมีดเพื่อนมีดดาบซามูไรนะครับ ก็ มีดเขาดีมากเลยนะครับ อยากเออโดยเฉพาะดาบซามูไรนี่ สวยงามมากครับ
ครับผม ก็เรื่องเกี่ยวกับมีดซามูไรนะครับ ก็ใครอยากเห็นว่า มีดซามูไรเข้าป่าเข้าอะไรครับก็จะลองทำคอนเทนต์ดูนะครับ ยังไงติดต่อมาที่ช่องเพื่อนเลยนะครับว่าอยากเห็นหรือเปล่า
อ๋อครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเอ่อถ้าได้ไป เอ่อหา เอ่อ คนที่ชอบมีดหรือว่าคนที่สะสมมีดนะครับ คนที่ตีมีดนะครับทำมีดยังไงถ้าผมมีเวลาก็จะพา เอ่อท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆครับ มาเที่ยวหานะครับมาชมมาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับบายครับ